เนื่องจากวันนี้เป็นวันปัจฉิมนิเทศ ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เราก็จะถือเอาสัปดาห์สุดท้ายของปีการศึกษาเป็นวันในการจัดกิจกรรมนะคะ โดยวัตถุประสงค์เนี่ย มีสองประการ ประการแรกเลยคือ เป็นการที่เรามาร่วมแสดงความยินดีนะคะ ให้กับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่สำเร็จการศึกษาเบื้องต้น ประการที่สองเลยคือ เป็นการกระตุ้นเน้น ให้ นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ย ได้ตระหนัก แล้วก็ต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมสำหรับใครบางคนอาจจะเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น หรือนักเรียนบางคน อาจจะ drop ไว้ก่อน แล้วก็ ทำอาชีพของตัวเองก่อนนะคะ ก็ หากจะเปรียบนักเรียน เสมือนเมล็ดพันธุ์ ผู้ปกครอง ก็คงจะเปรียบเสมือนดินที่เป็นผู้ให้กำเนิดนะคะ โรงเรียนคุณครู ก็คงจะเป็นเหมือนน้ำเป็นเหมือนปุ๋ย ที่คอยส่งเสริมดูแลให้เมล็ดพันธุ์นี้เจริญงอกงาม ในส่วนของครูนะคะ ก็อยากฝากพวกหนู เพราะว่า หลังจากนี้ พวกหนูจะได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว ถือว่าก้าวเข้าสู่ การเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว ครูอยากให้พวกหนูตั้งมั่น ถือมั่นอยู่ในความดี ไม่ แข็งก้าว จนไปเอาเปรียบใคร และไม่อ่อนแอเกินไปจนโดนใครเอาเปรียบ นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ มีความสุขกับการใช้ชีวิตเนาะ เอ่อหากมีเวลามีโอกาสก็กลับมาทักทาย มาเยี่ยมเยือนคุณครูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ
ชั่วโมงไว้ คุ้นเคยกันดีอยู่เนาะ เวลาสองภาคเรามันไม่พอ เราก็ครึ่งต้องใช้ครึ่งวันใช่ไหมไว้ อืมอ่าวันนี้ครูขออวยพรนะให้นักเรียนชั้นป หก ที่จบการศึกษา ไม่ว่าเรา จะจบแล้วแล้วเราจะเลือกเส้นทางไหนก็ตาม ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเส้นทางนั้นจะเป็นเส้นทางที่ นักเรียนเต็มใจ หรือไม่เต็มใจ ครูขอให้นักเรียนมีความสุขกับเส้นทางที่นักเรียนได้เลือกแล้ว และจงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี มีความสุข ปราศจากอุปสรรค และประสบความสำเร็จ มีความสุข กับชีวิตของ ตัวนักเรียนเองและเส้นทางที่นักเรียนได้เลือกแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะได้ที่เรียนนะคะ อย่างที่เด็กๆตั้งใจเอาไว้ แล้วก็ตั้งใจเรียนประสบความสำเร็จ ในชีวิตค่ะ
ค่ะเด็กๆครูพัฒน์นะคะ ครูก็ขอให้เด็กๆโชคดีนะคะ ไปตามความฝันที่เด็กๆอยากอยากไป อยากทำอยากเรียนอะไรก็ขอให้เด็กๆสมหวังนะคะ หรือว่าอยากทำงานอะไรก็ขอให้เด็กประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ
ครูแอมก็ขอให้เด็กๆประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ก้าวออกไปสู่โลกกว้าง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ด้วยนะคะครูขอให้พวกหนูประสบความสำเร็จนะคะ เข้ามหาวิทยาลัยที่หนูอยากจะเรียนนะคะ
ค่ะครูมดนะคะครูมดก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆเทาทองนะคะ ที่จะจบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ลูกๆก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติและใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมา เป็นบทเรียนสู้ๆนะคะ
ครูปุ้ยยินดีกับนักเรียนทุกๆคนนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้ ในก้าวต่อไปก็ขอให้ทุกคนเดินต่อไปอย่างตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ เพื่อที่จะไปถึงจุดมุ่งหวังในชีวิตให้สำเร็จนะคะ สู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ด้วยนะคะ ที่จบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะครูก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเตรียมศึกษานายอามทุกคนค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ ประสบความสำเร็จตามที่นักเรียนตั้งหวังไว้ ขอให้สอบติดมหาลัยตามที่นักเรียนหวังไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะครูขอแสดงความยินดีกับเด็กๆที่จบปีการศึกษา สองห้าหกห้า ด้วยนะคะสำหรับคนที่เรียนต่อขอให้เด็กๆประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ขอให้เจอเพื่อนในรั้วมหาลัยที่ดี และสำหรับเด็กๆคนไหนที่ไม่ได้เรียนต่อขอให้ เด็กๆ ขอให้สิ่งที่เด็กๆเลือกเนี่ยขอให้ประสบความสำเร็จและขอให้เจอ ทางที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ค่ะ
ยินดีกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ ปัจฉิมปีนี้ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ จากใจครูตะเอกภาษาไทยมอบให้ม หก ครับ
ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนที่จบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะคะ ไม่ว่าคนที่จะไปเรียนต่อหรือว่าทำงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
เด็กๆ ครูขอแสดงความยินดีนะคะ ที่เด็กๆ ได้เรียนจบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในระดับชั้นม หก นะคะ ครูขอให้เด็กๆ เนี่ยมีความกล้าหาญแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเผชิญสิ่งใหม่ๆ ในอนาคต แล้วก็ขอให้เด็กๆ ที่มีความมุ่งมั่น มีความฝัน แล้วก็เลือกเส้นทางที่เด็กๆ จะเดินไปในอนาคตเนี่ยขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็สมความหวัง สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ยินดีด้วย Congratulations ค่ะเด็กๆ
Hi to all my Matayom six slash one and six slash two. Congratulations, you are done with your studies, and I hope that you will continue to uh, proceed your courses, whatever what you want. Good luck, everybody, and God bless you all. From your teacher, Amites. Bye.
สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม หก อ่ะครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้เอ่อเจอเพื่อนดีๆ สังคมดีๆ แล้วก็ได้มหาลัยดีๆนะคะ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะ Congratulations ค่ะ บ๊ายบาย
ครับก็เนื่องในโอกาสนะครับที่นักเรียนม หก นะครับจบการศึกษาครูก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ครูอยากจะบอกกับนักเรียนทุกคนว่านะครับ การจบการศึกษาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่นะครับการเริ่มต้นชีวิตนะครับ ต่อจากนี้ นักเรียนอาจจะพบเจอกับปัญหานะครับ เข้าสู่วัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะครับ หรือวัยเรียนที่สูงขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้จดจำความทรงจำดีๆนะครับ ที่ได้อยู่ร่วมกันในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ท้อที่คิดถึงก็ให้นึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยทำร่วมกันมานะครับ กับเพื่อนๆกับคุณครูทุกคนในโรงเรียนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับ
ถึงเวลาแล้วสินะที่ครูจะต้องปล่อยมือพวกเธออย่างจริงจังสักทีเพื่อให้พวกเธอไปเจอโลกใบใหม่ที่มันกว้างขึ้น ขอให้พวกเธอใช้สติในการใช้ชีวิตให้มากที่สุด ก็ขอให้พวกเธอโชคดี
ลูกๆม หก ของเรานะคะ ก็ครูขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะแล้วก็ไปสู่รั้วภายนอก ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้สมตั้งตั้งใจนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับม หก ปีการศึกษานี้นะครับ ที่จบไปก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านนะครับเป็นด้านการงานการเรียนนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังทุกประการนะครับ สวัสดีครับ